สวัสดีครับ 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 EP นี้ก็เป็น EP พิเศษอีกหนึ่ง EP นะครับ ผมมีพระปิดตายอดนิยมนะครับ
M E E R
วัตถุมงคลชื่อว่าพระปิดตา รวยไม่ยั้งนะครับ
ไอตัวใหญ่ไหม
เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ อยู่ในชุดพิเศษพิเศษนะครับ
แล้วมันมีพี่สองตัว O S O
พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ รายการที่9นะครับนี่ครับ
D U R R E D N R A N
รายการที่9นะครับเนื้อเหล็กน้ำพีอุดผงนะครับ จัดสร้าง999องค์นะครับ
ต่อไป
รายการที่9นะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ
โอ้ยจะใส่ให้เอง
ถือว่าหายากเลยนะครับ ถือว่าหายากนะครับ ไปได้มา2องค์นะครับ ไปได้มาสององค์นะครับ เมื่อวานนี้ไปงานประกวดมา
นี่คนที่ตัวสูงๆอะ
ที่อิมพีเรียลสำโรงนะครับ ไปได้มา2องค์
อ้าวแล้วอีนั่นมันคือใครมันด่ามันด้วยไม่ด่ามันด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแม่ไม่แกนเฮ้ยตัวแม่ไม่แกน
กล่องจะมาแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
เฮ้ยสลิปแบ็กเฮ้ยสลิปแบ็กท่านี้เหรอท่าสลิปแบ็ก
นี่ครับ
เออสลิปแบ็กเฮ้ย
เป็นกล่องพรมแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบพิเศษพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเป็น
โอ๊ยอย่า
พระที่อยู่ในชุดจัดชุดพิเศษชุดหายากนะครับ เหลือเด็กลำพีนะครับ ถือว่าเป็นพระหลักเลยนะครับ
มาไม่
เป็นพระหลักของท่านเลยนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งครับ เนื้อเหล็กน้ำพีรายการที่9นะครับ หน้ากล่องกระดาษจะเขียนว่าอย่างนี้รายการที่9แบบนี้นะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ อุดผงนะครับ จัดสร้าง999องค์นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ จัดสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ปี2567นะครับ จัดสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ครับ ปีจัดสร้างปี2567หรือปีนี้นั่นเองนะครับ
ตัวแม่วิ
แต่เป็นพระยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่มหาศิลาณตอนนี้นะครับ เป็นพระ ยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาณตอนนี้นะครับ คือปิตาเนี่ยมีอยู่หลายเนื้อด้วยกันนะครับ โดยเนื้อหลักจริงๆเนี่ยก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ ทองคำตอนนี้ก็แต่หลักล้านนะครับ
สปินเอา
หลักล้านหรือหลายหลายล้านนะครับ
ให้หมดมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เป็นรายการที่1นะครับ แต่ชุดเนี้ย เนื้อเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นรายการที่9ครับ ก็จัดว่าอยู่ในยอดนิยมของท่านนะครับ จัดว่าเป็นของหายากครับ อยู่ในยอดนิยมของท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่องค์พระนะครับ รายการที่9ก็จะมีกล่องมาแบบนี้นะครับ โดยมีกล่องสีขาวในสวมมาครับ นี่ครับ จะเขียน เลขนัมเบอร์อยู่617นะครับ พอดีผมมีให้ดู2องค์นะครับ มี617กับ857นะครับ ได้มา2องค์ครับนี่ครับ
อุ้ยได้เยอะเว้ยได้ เฮ้ย ได้เงินส่งมาให้หมดบอส
ครับมาพร้อมกล่องเดิมเลย
เท่าไหร่ส่งมา
พระแท้นอนกล่องพร้อมกล่องเดิมเลย เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับชื่อว่าพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ ไหว้ครู2567นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับจัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับอยู่ในรายการที่9นะครับในรายการที่9อุดผงนะครับสร้างเพียง999องค์เท่านั้นนะครับทั้งโลกทั้งใบมีแค่999องค์เท่านั้นนะครับ ในเนื้อนี้นะครับในเนื้อนี้นะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนี่ครับ นี่ครับ องค์นี้สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลย ตัวเลขก็คือ
แล้วก็ดี
617นะครับอันนี้เลข617นะครับ ข้างๆต่อโค้ดไว้นะครับนี่ข้างๆต่อโค้ดนะครับสวยเดิมเลย เม็ดประสบเด้งดึงเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยครับพระองค์นี้สวยสวย คือคัดสวยมาให้เลยนะครับผมคัดสวยมาเลยนะครับเนี่ยครับ
ส่ง
เม็ดประสบคมชัดลึกนะครับเด้งบึ๋งเลยครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ด้านนี้ก็ต่อโค้ดนะครับ
บอส
ต่อโค้ดซอสลานะครับด้านนี้นะครับ พระสวยเดิมเลยสวยเดิมสวยเดิมสมบูรณ์ 100% เลย พระสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะครับสวยเดิมและสมบูรณ์ 100% เลยครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสะสมครับแล้วมีค่านิยมเล่นหานะครับ อันดับต้นๆของพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับติด1 ใน 10เลยนะครับ เป็นติด1 ใน 10อันดับต้นๆเลยนะครับซึ่งเนื้อทองคำนะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นปิดตารวยไม่ยั้งนะครับเนื้อทองคำนะครับ จำนวนการสร้างประมาณ9องค์นะครับ จำนวนการสร้าง9องค์เนื้อทองคำนี่องค์ละไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านไม่อยู่นะครับ คือหลักล้านไม่อยู่ครับเนื้อเงินไปหลักแสนนะครับถึงหลายหลายแสนนะครับ
เพราะเราได้คูณเราแต่เราไม่มีอะไรต้องการแล้ว
ชุดนี้ก็จัดว่าเป็นชุดรองจากเนื้อทองคำรองจากเนื้อเงินมานะครับรองจากเนื้อทองคำและรองจากเนื้อเงินมานะครับ เป็นเนื้อนวะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อที่เป็นสิริมงคลนะครับเป็นเนื้อที่เป็นมีสิริมงคลนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นเนื้อที่มีสิริมงคลนะครับ หรือเข้มขังในตัวเนื้อเลยนะครับประมาณนี้ครับด้านล่างนี่อุดผงนะครับด้านล่างอุดผงนะครับดูพระครับ
ไม่โดนไง เอาเฮ้ย
พระสวยเดิมเลยอุดผงป้ายยามาครับ แล้วก็ป้ายยามามียานะครับมียาอยู่ข้างด้านล่างนี่ครับนี่ครับอุดผงนะครับ สวยเดิมเลยสมบูรณ์เลย สวยเดิมและสมบูรณ์เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็นำมาแบ่งปันนะครับจำนวน2องค์นะครับนำมาแบ่งปันนะครับ แก่นักสะสมนะครับหรือ นักสะสมที่กำลังมองหากันอยู่ครับมองหาที่กำลังจะสะสมพระปิดตาชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ปี2567นะครับ พระชุดนี้ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นชุดพิเศษพิเศษรายการที่9เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ ผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ 35,500 บาทนะครับแบ่งบูชาอยู่องค์ละ 35,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับหรืออยากเป็นเจ้าของนะครับก็ทักมาได้นะครับ 0820786720 นะครับ 0820786720 นะครับ ร้านพระเครื่องดวงดียินดีแบ่งปันนะครับในราคา 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับมีแบ่งบูชา2องค์นะครับ องค์นี้617นะครับองค์นี้หมายเลข617นะครับ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับนี่ครับสวยเดิมเลยสมบูรณ์ อุดผงมาชัดเจนนะครับอุดผงมาชัดเจนและสมบูรณ์นะครับนี่ครับ อุดผงมาชัดเจนและสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ 100% เลยนะครับองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ 100% เลยครับนี่ครับ เม็ดผสมเด้งดึงเลยนะครับไม่มีติดขัดอะไรนะครับไม่มีบี้ไม่มีแบนเลยครับ เม็ดผสมท่านหรือศีรษะท่านนะครับนี่ครับ คมชัดลึกเลยนะครับคมชัดลึกเลยนะครับนี่ครับ พระสวยเดิมนอนกล่องพร้อมกล่องเลยครับ องค์นี้หมายเลข617นะครับ617นะครับผมแบ่งบูชาองค์ละ 35,000 บาทนะครับ ผมแบ่งบูชาองค์ละ 35,000 บาทนะครับ617นะครับ นะครับ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ องค์แรก617นะครับเดี๋ยวดูที่องค์ที่2ครับ617นะครับสนใจ 0820786720 นะครับ 0820786720 นะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการที่9นะครับรายการที่9เนื้อเหล็กน้ำพีจัดสร้างเพียง999องค์นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับองค์แรก617นะครับผ่านไปนะครับองค์ที่2นี่คือ857นะครับหมายเลข857นะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีเช่นเดียวกันนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีเช่นเดียวกันมีแบ่ง2องค์นะครับ
ใส่หน้ายังมีอีกไหม
เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับจำนวนการจัดสร้าง999องค์นะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีจำนวนการสร้าง999องค์นะครับนี่ครับ สวยเดิมเหมือนกันนะครับสวยเดิมเหมือนกันนะครับองค์นี้จะอุดผงยา เต็มหน่อยครับจะเต็มหน่อยครับเต็มเลยนะครับนี่ครับ
หนู อายุของใน
ใครชอบสะสมของสวยนะครับ สะสมของสวยสะสมพระแท้นะครับ ให้นึกถึงเรานะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับให้นึกถึงผมนะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับยินดีแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลทั่วประเทศนะครับเกจิทั่วประเทศนะครับและวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ
ไม่ต้องการอะไรแล้ว
สิริจันโทนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ
ปล่อย
รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการที่9เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ พระหลักยอดนิยมติด1ใน10ของหลวงปู่มหาศิลาที่น่าสะสมมากในขณะนี้นะครับและราคาก็ทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับณปัจจุบันนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำราคาไม่ต่ำกว่า1 ล้านนะครับเขายังไม่ขายกันเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเขาคงไม่ขายนะครับเนื้อเงินก็หลายแสนแล้วครับ เนื้อเงินก็หลายแสนนะครับ พระชุดนี้จัดสร้าง999องค์ครับพระชุดนี้จัดสร้าง999องค์นะครับ เป็นเนื้อหลักอีกหนึ่งเนื้อนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับราคา 35,000 บาทครับใครสนใจทักทายเข้ามาได้นะครับ ใครสนใจทักทายเข้ามาได้นะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีจะสร้างเพียง999องค์นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับองค์นี้หมายเลข857นะครับอีกองค์หนึ่ง617นะครับอยากได้องค์ไหนทักมาได้นะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับมี2กล่องนะครับ ใครสนใจนะครับ082นะครับ0786720นะครับ082 078 6720นะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ